แปด ความพร้อมก่อนเป็นทหารกองประจำการ การเตรียมความพร้อมก่อนเข้าเป็นทหารกองประจำการ ข้อ หนึ่ง ออกกำลังกาย หรือทำกิจกรรมกลางแจ้งสม่ำเสมอ อย่างน้อยสัปดาห์ละ สาม ครั้ง ครั้งละไม่น้อยกว่า สามสิบ นาที ข้อที่ สอง รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ให้ครบ ห้า หมู่ และนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ อย่างน้อย แปด ชั่วโมง ก่อนที่จะไปรายงานตัวครับ ข้อ สาม ควรงดดื่ม เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ภายใน หนึ่ง สัปดาห์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนไปรายงานตัว ข้อ สี่ นะครับ งดและเลิก สารเสพติดทุกชนิด ก่อนการรายงานตัวเข้ารับราชการทหาร ข้อที่ ห้า สำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัวที่ต้องรับประทานยาอย่างเป็นประจำ ให้แจ้งครูฝึกทราบทันที ณ วันรายงานตัว ข้อ หก งดบริจาคโลหิตภายในระยะเวลา สาม วัน ก่อนเข้ารับการฝึกทหารใหม่ ข้อที่ เจ็ด ผู้ที่มีอาการเจ็บป่วยหรือบาดเจ็บอย่างรุนแรง ให้แจ้งครูฝึกทราบทันที ณ วันรายงานตัว สำหรับข้อ แปด เป็นข้อสุดท้ายที่จะเน้นย้ำน้องๆนะครับ ขอให้ทำใจให้สบาย ผ่อนคลาย ไม่วิตกกังวลจนเกินไป เพราะการเป็นทหารไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด ตรงกันข้าม น้องๆจะเป็นผู้ที่มีร่างกาย และจิตใจเข้มแข็งและแข็งแรงครับ ขอให้ทหารกองเกินที่ถูกเข้ากองประจำการ ไปรายงานตัวเพื่อเข้ารับราชการทหารกองประจำการ ตามวันเวลาและสถานที่ที่กำหนดในหมายนัด แบบสดสี่สิบ โดยพร้อมเพรียงกัน หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ สำนักงาน Sassadee กรุงเทพมหานคร สำนักงาน Sassadee จังหวัด Sassadee เขต Sassadee อำเภอ หรือกองการ Sassadee หน่วยบัญชาการรักษาดินแดน โทร ศูนย์ สอง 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 สาม สาม สอง ห้า เก้า หรือเข้าที่ลิงก์นี้ได้เลยครับ